เมื่อเช้าไปซื้อ ไอ้นี่มา <laughs> ปากกาสี ใช่ เนี่ย1 ถึง 2ตัวนี่มาตัวต้องหาอะไรมาจับ เนี่ยชน เดี๋ยวก่อนใจเย็นเย็น ปากกาไปไหนหมดแล้วปากกาปากกาปากกา ค่ะสวัสดีค่ะเพื่อนๆก็มาพบกับช่องป้าวัน พารวยอีกแล้วนะคะวันนี้ป้าวันก็ จะมา ลงหลักร้อยให้นะคะ เดี๋ยวนะคะแป๊บเดียวนะคะเพื่อนๆก็คงจะเลิกงานกันหมดแล้วอะเนาะ เดี๋ยวนะคะป้าวันจะเทียบให้ดูว่า มันจะชนตัวไหนเนาะ แป๊บเดียวนะคะ4791 4791 4791เอ้ามันชนทั้ง3ตัวเร็ว มันไม่ใช่อันนี้มันคืออันนี้ มันคือตัวนี้0 1 3 4 6 1 2 3 ซึ่งตัวนี้ โอ้ยมันน่าลุ้นนะเนาะอันนี้ <coughs> เดี๋ยวนะคะเพื่อนๆป้าวันก็ลืมไปเนาะทำไมป้าวันไม่คุยมั่งอันนี้ เงียบเลยโอ้ย เดี๋ยวแป๊บเดี๋ยวป้าวันหา สูตรเลขสูตรหวยป้าวันก่อน คือป้าวันก็ยังทำไม่เสร็จหรอเนาะนี่ คือป้าวันก็มาลงหลักร้อยให้ก่อนเพราะว่ามี น้องเขาขอมานะคะหลักร้อยเดี๋ยวป้าวันจะลงหลักร้อยให้ก่อนเดี๋ยวป้าวันขอเทียบก่อนนะเดี๋ยวป้าวันจะคัดให้2ตัวค่ะเพราะว่าหลักร้อยป้าวันเนี่ย เขาก็จะมี เด่นตัวหนึ่งอะไม่หลักสิบก็หลักหน่วยอะเนาะแล้วก็หลักร้อย บางทีเขาก็จะมาเป็นตัวเดียวเหมือนงวดที่แล้วอะเนาะงวดที่แล้วก็2บน2ล่างเนาะ งวดนี้ก็อาจไม่แน่นะคะ เพราะว่าสูตรป้าวันก็เยอะแยะไปหมดป้าวันยังทำไม่เสร็จเลย เดี๋ยวนะคะแป๊บเดียวเพื่อนๆดูไปก่อนนะคะเดี๋ยวป้าวันจะเน้นตัวไหนให้เดี๋ยวป้าวันขอเทียบสูตรสักแป๊บ หาความมั่นใจสักนิดหนึ่ง ยังไงก็เพื่อนๆก็ดูเนาะถ้าว่า เพื่อนๆชอบตัวไหนอ่ะก็เลือกไปใส่ได้เลยถ้าเขาไม่หลุดมาอยู่หลักหน่วยนะคะถ้าเขาไม่หลุดมาอยู่หลักหน่วยหลักสิบเนี่ย คือถ้าว่าเขามาเนี่ยเขาก็จะไม่มีคำว่าหลุดหมดนะถ้าเขาหลุดจากหลักร้อยก็คือเขาจะมาหลักหน่วยและหลักสิบนะคะไอ้เลขนี้ของป้าวันน่ะ ติ๊งติ๊งติ๊งตองตอง เพื่อนๆเป็นยังไงมั่งป้าวันโดนเลขกินแล้วจุกอกเลยพูดอะไรก็ไม่ค่อยออกแล้ว <laughs> วันนี้ก็ทำสูตรทั้งวันเลย <laughs> ทำงานเองมั่งทำ วิ่งมาทำสูตรมั่งอะไรมั่งไม่รู้เยอะแยะไปหมดเพื่อนๆทานข้าวกันนี่ยังคะ ป้าวันยังไม่ทานทีป้าวันว่าจะทอดข้าวเกรียบ ใส่ถุงขายหน้าบ้านสักหน่อยก็ไม่ได้ทำเทน้ำมันเต็มกระทะอยู่หลังบ้าน ลืมว่ารับปากกับน้องเขาแล้วว่าจะมาลงหลักร้อยให้ป้าวันลืมมัน <laughs> ก็เลยรีบมา ลงหลักร้อยให้น้องเขาก่อนพอดีป้าวันก็ไม่ได้เทียบไว้อะเนาะ เดี๋ยวป้าวันขอ เทียบแป๊บ เป็นไงคะหลักร้อยป้าวันเพื่อนๆเห็นแล้วเป็นยังไง ชอบมั่งไหมเอ่ยชอบไหมชอบไหมงวดนี้นะงวดนี้นะ งวดนี้นะ มันจะมายังไงล่ะเนี่ยมันจะมายังไงล่ะเนี่ย พี่บ่าวเอ้ยจะมายังไง เนี่ยป้าวันว่าต้องอันนี้แน่นอนเลยชัวร์เลยชัวร์ชัวร์ชัวร์ ห้ามันจะมาจนถึงสิ้นปีเลยเหรอ คงไม่ละมั้ง สองตัวเนี่ย ตัวไหน ฮานัง ชอบตัวไหน ก็เน้นไปสองตัวซะละเนาะก็ไม่ใช่เยอะทีอ่ะ เพราะว่ามันเนี่ยมันชนเยอะที่สุดไง แต่ว่ามันก็มีโอกาสมา คือสามตัวเนี่ยคือมันมีโอกาสที่ว่ามาเด่นตัวหนึ่งหรือบางทีก็หลักร้อยแล้วก็หลักหน่วยหรือว่าหลักร้อยแล้วก็หลักสิบอย่างเงี้ยเหมือนงวดที่แล้วเห็นไหม ร้อยแล้วก็ อะไร หน่วยหน่วยล่างใช่ไหม มันลงหน่วยล่างอะเดี๋ยวมันต้องขึ้นมาหน่วยบนก็ไม่แน่ เนาะ อันนี้เลขประจำวันนั่นนี่ สองตัวเนี่ยมาหนึ่งตัวนี่ คือก็จับเด่นตรงนั้นก็ใส่ปึ๊บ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  ชอบนะ ชอบชอบชอบอันนี้ใส่ตรงนี้กันเนาะปึ๊บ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  ชอบมากชุดนี้ แต่ไม่รู้ เดี๋ยวดูก่อน ว่า ป้าวันว่าจะเอาตัวไหนให้เพื่อนๆดีเสียงได้ยินไหมคะเสียงป้าวันก็เบาๆเนาะเดี๋ยวแป๊บเดียว ตัดสินใจไม่ถูกนี่ป้าวันว่าจะเอาตัวไหนจะเน้นตัวไหนให้เพื่อนๆ เพราะว่านี่มัน อย่างน้อยๆเนาะถ้าป้าวัน เน้นให้แล้วเนี่ยอย่างน้อยๆก็ได้หลักร้อยหลักหน่วยเนาะเราจะได้หาอีกตัวนึงมาเสียบปุ๊บ เดี๋ยวงวดนี้ต้องบนกับพี่ไข่ไว้ละเพราะงวดที่แล้วเนี่ยป้าวันไม่ได้บนพี่ไข่อะเนาะ โอ้เลขพี่ไข่ก็เลยไปออกนู่นอะออกอะไรออมสิน แต่ป้าวันก็ได้บอกในคลิปแล้วเนาะถ้าใครจะซื้อ94ให้ซื้อออมสินนะเนาะ <laughs> เดี๋ยวงวดนี้ป้าวันต้องบนพี่ไข่ไว้เพราะว่า ปีใหม่อะเนาะเราจะได้มีเงินเที่ยวกินปีใหม่กันมั่งฉลองปีใหม่กันมั่งเนาะเนื่องจาก2 ปีแล้วไม่ได้ฉลองปีใหม่กันเลย ไข่ <laughs> มาบอกมันเท่าหน่อยสิแม่เท่าจะ เน้นตัวไหนให้เพื่อนๆดี เอาตัวไหนเอาตัวไหนเอาตัวไหน ถ้านี้มาหลักร้อยมันก็ต้องลงหน่วยล่างเปอร์เซ็นต์ก็เยอะ แต่ถ้าอันนี้ โอ้ชอบจังอะชุดนี้ ความเป็นไปได้เนาะ เดี๋ยวนะคะเพื่อนๆใจเย็นๆนะคะอย่าใจร้อนนะคะ เพราะถ้าใจร้อนเนี่ยเดี๋ยวพอวันตัดสินใจผิดพลาดไปอีกก็พาเพื่อนๆเสียเงินอีก อย่างเช่นป้าวันเนี่ยป้าวันจุกอกแน่นอกยังไม่หายเลยค่ะ โดนไป 70,000 กว่าสัตว์ยืนล้มทั้งยืนเลย <laughs> โอ้ย มันจะมาในรูปแบบไหนนี่ มันจะมาในรูปแบบไหนมันจะมาในรูปแบบไหนแบบไหน เนาะ เดี๋ยวป้าวันขอดูแป๊บ เดียวป้าวันนี่นะงวดนี้นะป้าวันนี่เสียว กลัวนะกลัวว่ามันจะมาเบิ้ล โอกาสที่จะว่าเบิ้ลเนี่ยเยอะเพราะว่าไอ้นี่นะมันถ้ามันมาตรงนี้เนี่ยคือ ไม่รู้นี่ คิดว่านะ เพราะว่าไม่เบิ้ลนานแล้วเนาะเบิ้ลก็มีแต่อันที่727นี่ อันนี้มันถึงเวลาที่ว่าเขาจะต้องมาแล้วแน่เลยจริงๆอันนี้ โอ้ ดูจากสถิติ ของป้าเนาะ เอ๊ยังไงดี ไปไหนละ นี่เนาะมันชนกันอยู่ที่เดี๋ยวป้าวันเอา อันนี้มาแป๊บเดียว ถ้าเน้นตัวเดียวนี่ตัวไหนยังไงก็เพื่อนๆก็เนี่ยนะให้เอา2ตัวเนี่ยนะคะเพราะว่า ถ้าว่าเพื่อนๆนั้น ถ้าตัวเดียวเนี่ยป้าวันก็กลัวว่ามันจะหลุดเนาะป้าวันก็เน้นให้2ตัวดีกว่าเนาะเพราะว่ามันชนกันนะคะชนกันทั้ง2ตัวเลย เนาะ ยังไงเพื่อนๆก็เอาไปเลือกใส่เอาเนาะ เหมือนงวดที่แล้วเขาก็ชน2กับ4นะงวดที่แล้วอ่ะทีนี้นี่ป้าวันนั้นไปเลือก4เนาะแล้วทีนี้เอา9ไปเทียบดู9มันดันไปชนตรงนู้นป้าวันก็เลยเอา9เนาะจริงๆแล้ว หลักร้อยของป้าวันเนี่ย10 20งวดเนี่ยยังไม่หลุดที นะคะแต่ถ้าว่าเขาหลุดเนี่ยเขาก็จะหลุดมาเป็นหลัก10หลักหน่วยบนล่างอย่างเงี้ยค่ะถ้าเขาหลุดนะเขาจะไม่มีว่าหลุดแล้วหลุดเลยไม่มีค่ะนะคะ ถ้าสมมุติมันมาเด่นอย่างนี้ ถ้าสมมุติมันมาเด่นอย่างนี้ แล้วเราจะเอาตัวอะไรใส่ข้างหลัง เนาะ ถ้ามันมาเด่นอย่างนี้ เอา4หรือเอา1ดี จะเอา4หรือเอา1จะเอา1หรือเอา4เอา4หรือเอา1เอา1หรือเอา4แต่นี่ก็ไม่แน่นะคะ อาจจะมาอันนี้ก็ได้นะคะว่ายังไงก็ติดออมสินกันไว้หน่อยเนาะ ป้าวันจริงๆแล้วป้าวันน่ะคิดมาตั้งแต่เช้าแล้วป้าวันชอบนะแบบนี้ป้าวันว่าจะเน้นตัวนี้ให้แต่มาตอนนี้ป้าวันเน้นนี่ให้ดีกว่า ความเป็นไปได้อะเนาะ เนี่ยเพราะว่าเขาติดอยู่ติดกับตัวนี้ตัวนี้คือ มันเด่น แต่งวดนี้นะคะป้าวันจะปิดหน้าช่องหน่อยนะคะเพราะไม่อย่างนั้นเนี่ยแต่เดี๋ยวเลขดังเลขบิดอีกนะคะ ยังไงก็เพื่อนๆเอาไปพิจารณาดูนะคะเนี่ยค่ะ เนี่ยเหมือนอย่างตัวนี้เนี่ยเพื่อนๆก็ เนาะ หาตัวอะไรก็ได้นี่มาใส่ข้างหลังนี่ก็ได้หรือว่ามาเสียบตรงนี้ นะคะไม่แน่บางทีก็อาจจะอย่างนี้บางทีก็อาจจะอย่างนี้ได้นะคะ เพราะว่าอันเนี้ยมันไปตรงกับเลขประจำวันนะเลขประจำวันงวดนี้อะไรแล้วอะประวันลืมไปละ จำไม่ได้ละ นะคะ โอกาสมาโอกาสเยอะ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 นะคะยังไงก็อ่ะเพื่อนๆแคปค่ะ ป้าวันเน้น4ให้นะคะยังไงก็เพื่อนๆดูนะคะเนี่ย3ตัวเนี่ยเปอร์เซ็นต์เยอะมาก แต่ตัวนี้มันไม่ชนนะคะมันจะชนกันอยู่นี่ค่ะ4กับ1แต่ว่าวันนั้น <coughs> เนี่ยเพราะว่า4เนี่ยโอกาสสูงอะนะคะโอกาสสูงมากนะคะ เนี่ยเพื่อนๆดูเนาะ ยังไงก็เอาไปพิจารณาดูนะคะเดี๋ยวให้ป้าวันทำสูตรอะไรให้เสร็จเรียบร้อยป้าวันคัดเลขคัดอะไรให้เรียบร้อยเทียบคัดให้เรียบร้อยเดี๋ยวยังไงป้าวันก็ค่อย มันเน้นลงให้นะคะเพื่อนๆก็เอาหลักร้อยไปดูก่อนเนาะถ้าเพื่อนๆมีเลขอะไรที่ว่า เด่นอยู่แล้วหรือว่า เลขในใจนะคะก็เอานี้เลยจับเลยนี่ แต่อันนี้ไม่ชนนะคะอันนี้จะเป็น เลขเด่นนะคะตัวเนี้ย รู้สึกว่าจะชนเด่นชุดมาเลค่ะตัวนี้นะคะชนเด่นชุดมาเลบนนะคะ นี่นะคะ เนี่ยค่ะ ลองดูนะคะว่ามันจะยังไงอะเนาะ เพื่อนๆก็ลองพิจารณาดูนะคะค่ะเพื่อนๆคนไหนที่เข้าแวะมาเยี่ยมมาเยียนบ้านป้าวันแล้วป้าวันก็ขอบคุณมากๆเนาะถ้าชอบผลงานป้าวันก็กดติ้งตองกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ป้าวันเนาะป้าวันก็จะได้ทำตัวเลขออกมาแบ่งปันให้เพื่อนๆนะคะ ค่ะป้าวันก็ขอบพระคุณเพื่อนๆทุกๆคนมากๆนะคะ ยังไงก็พิจารณาหน่อยนะคะตัวเลขเพราะว่ามีเข้ามีหลุดเนาะเพราะป้าวันเองก็ทำไปตามสูตรหากถ้าสูตรป้าวันหลุดเนี่ยก็คือหลุดหมดค่ะ เพราะเหมือนอย่างที่งวดผ่านมาเนี่ยสูตรป้าวันเนี่ยป้าวันมาเช็คดูหมดคือสูตรเนี่ยหลุดไปถึง14สูตรอะค่ะนะคะอันนี้ป้าวันก็มาทำสูตรใหม่ขึ้นมาเพิ่มเอามาแทนตัวที่ว่าเขาหลุดไปอะค่ะแต่ก็ยังไม่รู้นะคะว่าจะยังไงเพราะว่าเลขเนี่ยเขาไม่ลงล็อกอีกแล้วนั่น นะคะ ยังไงก็เนาะ ใครจะไปหาลอตเตอรี่ก็แต่ว่าอันนี้มันบนเนาะป้าวันก็ไม่ เป็นบนลาวถ้าจะให้ดูเนาะ มันเป็นบนนะเนาะเพื่อนเนาะ เดี๋ยวก่อนเนาะให้ป้าวันแน่ใจก่อนว่าตัวเลขตัวไหนเนาะเดี๋ยวป้าวันค่อยมา อันนี้อีกทีนะคะ โอเคนะคะท้ายนี้ป้าวันก็ขอขอบคุณเพื่อนๆทุกคนเนาะเอาตัวเลขตัวไหนป้าวันไปวิ่งไปลูดไปจับไปซื้อลอตเตอรี่อันไหนก็ขอให้ถูกให้เฮงให้ปังนะคะขอให้ร่ำให้รวย ให้มีโชคมีลาภตลอดสิ้นปีนะคะค่ะขอบพระคุณเพื่อนๆทุกคนที่ให้การสนับสนุนป้าวันมาโดยตลอดป้าวันก็ขอบพระคุณมากๆนะคะ ค่ะในคลิปหน้าค่อยเจอกันใหม่นะคะสวัสดีค่ะ